สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ 5 นาทีกับ CEO นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับการ ปลดล็อกศักยภาพของสมองของเราครับทำยังไงติดตามกันเลยครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ข้อคิดอันหนึ่งที่ผมได้รับจากหนังสือ The Power of Positive Thinking ซึ่งเป็นหนึ่งหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผมมากๆเลยนะครับ ในหนังสือเล่มนี้สอนให้เราใช้ความคิดของเราที่จะส่งผลดีให้กับชีวิตของเราแทนที่เราจะใช้ความคิดหรือว่าใช้สมองของเราที่มีพลังมากๆเนี่ยในการทำสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าคิดในสิ่งที่ลบๆเราสามารถที่จะใช้พลังของสมองของเราที่จะเรียกว่าช่วยเราผลักเราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการจะเป็นได้ผลักเราไปสู่ชีวิตที่เราต้องการจะเป็นได้ ผมยกตัวอย่างครับจริงๆผมต้องบอกว่า โดยปกติแล้วเนี่ยในข่าวสารในบ้านเมืองเราเวลาเราเปิดสื่อไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตทางโซเชียลมีเดียอะไรก็ตามเรามักจะเห็นสิ่งที่ เป็นข่าวร้ายซะส่วนมากเพราะอย่างนี้ครับมันง่ายที่เราจะบ่นมันง่ายที่เราจะพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีมันง่ายที่เราจะมองสถานการณ์ในแง่ลบแต่จริงๆแล้วถ้าหากเพื่อนๆเป็นแบบผมผมเชื่อว่าทุกคนเคยจะเจอความรู้สึกนี้ ยิ่งเราอ่านข่าวยิ่งเรา ดูอะไรก็ตามที่มันเป็นในแง่ลบมันดูมันเหมือนมันสนุกมันสะใจแต่ในความเป็นจริงแล้วพอเรามา ตระหนักคิดกันดีอีกทีนึงแล้วจริงๆแล้วมันทำให้เรายิ่งขาดกำลังใจทำให้เราขาดพลังทำให้เรามีแรงจูงใจที่จะทำอะไรบางอย่างน้อยลง ในอีกมุมหนึ่งสิ่งที่ อาจารย์นอร์แมนเขาแชร์ก็คือว่าจริงๆแล้วสมองเราเนี่ยเราสามารถที่จะปลดล็อกความเจ๋งหรือพลัง ที่พระเจ้าให้กับพวกเราอย่างมากมายเลยการที่ โดย step แรกนะครับคือเราเอาความคิดลบๆออกมาก่อนโดยการทำยังไงฮะเอาง่ายๆเลยครับ เขียนออกมาเขียนทุกความคิดของเราหรือว่าจะจดลงในแอปบนมือถือเราก็ได้นะครับจดลงไปทุกอย่างที่เราคิดที่มันเป็นแง่ลบสมมติว่าเราคิดว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอกฉันดูดีไม่พอฉันเก่งไม่พอฉันสวยไม่พอฉันหล่อไม่พอ ความคิดอะไรก็ตามที่บอกเราว่าเราดีไม่พอเราเขียนลงมาหมดเลยพอเราเขียนแบบนี้ปั๊บเรารู้แล้วว่าอันนี้คือความคิดที่อยู่ในสมองเราที่จริงๆแล้วมันเป็นตัวฉุดเราไม่ให้ไปถึงศักยภาพที่เราจริงๆแล้วทุกคนมีนะครับ เราเขียนออกมาปั๊บเสร็จแล้ว เรามาทดแทนด้วยคำพูดใหม่ๆนะครับอันนี้เป็นการฝึกฝนนะครับผมก็ต้องฝึกอยู่ทุกวันด้วยเช่นกัน เรามาทดแทนเนี่ยสมมติว่าฉันเก่งไม่พอฉันดีไม่พอเรามาทดแทนได้ว่าวันนี้ฉันอาจจะยังไม่เก่งเท่าไหร่แต่ฉันกำลังเรียนรู้ที่จะฝึกฝนทักษะเพิ่มทักษะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆทุกๆวันและฉันกำลังจะเป็นคนที่เก่งขึ้นดีขึ้นในอนาคตข้างหน้าอย่างแน่นอนอันนี้เป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยความหวังเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยความเขาเรียกว่าความมุ่งหวังใน ในสิ่งที่มันจะดีขึ้นที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มันไม่ได้เป็นตัวหยุดเรา แต่มันจะเป็นตัวที่จะเป็นแรงผลักให้พวกเราไปข้างหน้าได้มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่เราสามารถทำได้ อีกอย่างหนึ่งคือที่ผมเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้คือ เวลาที่เราเริ่มรู้สึกหดหู่เราเริ่มรู้สึกที่จะเศร้า เราเริ่มรู้สึก เหนื่อยหรือว่าล้าหรือว่าเริ่มเจอกับความท้าทายความยากลำบากในชีวิตเนี่ยบางทีมันง่ายมากๆที่เราจะเอาความรู้สึกนั้นเนี่ยแล้วไปขยายให้มันใหญ่ขึ้นกว่าสิ่งที่มันเป็น สิ่งหนึ่งที่อาจารย์นอร์แมนเขาแชร์ว่าเราสามารถทำได้คือเราหยุดสักพักหนึ่งแล้วเราลองหลับตา แล้วเราลองจินตนาการ ภาพที่สวยงามที่สุดในหัวของเราก่อน มันอาจจะเป็นภาพที่เรานั่งอยู่ที่ทะเล นั่งอยู่กับครอบครัวของเรา เป็น moment ที่เรา enjoy กับเพื่อนๆของเรา เป็น moment ที่เรามีความสุข ที่เรารู้สึก happy แล้วเราพยายามเก็บความรู้สึกนั้นไว้ แล้วเราเอาความรู้สึกนั้นมา แล้วเราค่อย นำ เป้าหมายที่เรากำลังพยายามจะทำหรือสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ ลองไปพุ่งชนใส่มันใหม่ พอเราด้วยธรรมชาติของตัวมนุษย์ของเราเนี่ยพอเราได้รับพลังบวกจาก memory ที่ดีในสมองของเราปั๊บมันจะปล่อยพลังปล่อยฮอร์โมนที่ดีต่อร่างกายของเรา มันจะช่วยเสริมพลังเสริมกำลังให้พวกเราสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายของเราได้ง่ายขึ้น เปรียบเทียบกับการที่เราโฟกัสในสิ่งที่ลบ ในสิ่งที่หดหู่ในสิ่งที่แย่ ในสิ่งที่ในข่าวร้ายในสถานการณ์โควิด ในยอดคนที่จำนวนคนตายมากขึ้น คนติดเยอะขึ้น มา compare ใหม่ว่าถ้าเราโฟกัสในสิ่งที่ดี ในความทรงจำที่ดีๆ ใน moment ที่ดีๆหรือในภาพที่สวย หรือแม้แต่ ไปโฟกัสในคำอย่างเช่น คำว่าความสงบ ความสุข สันติสุข ความชื่นชมยินดี ความดีงาม ความสวยงามของโลกนี้ ธรรมชาติที่สวยงามท้องฟ้าที่สดใส ดวงอาทิตย์ที่ยังส่องสว่าง ดวงดาวที่สวยงามที่เรายังมองเห็น ทุกๆวัน แสงสว่างที่มีอยู่ในโลกนี้ เพื่อนๆรอยยิ้มของเราที่เราสามารถจะโทรหาได้ ครอบครัวของเราที่เราสามารถติดต่อได้ มันมีอะไรที่ดีมากมายรอบๆข้างชีวิตของพวกเราที่เราสามารถจะ focus on ได้ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูเพื่อจะปลดล็อกตัวเอง ปลดล็อกศักยภาพที่ตัวเราทุกคนมีนะครับ ยังไงลองเอาไปใช้ดูและหากได้ประโยชน์ หรือว่าคิดว่ามันมีวิธีที่ดีกว่ามาแชร์กันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยจาก episode นี้ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ บ๊ายบาย